ครับผมสวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับผม บรรยากาศยามมื้อแลงครับพี่น้องครับ <laughs> ทะลุ ทะลุไปใส่ ทะลุ เจ้าของนาครับผมทะลุ มื้อนี้หนุ่มบิมได้ หอยจูบนะครับผมหอยขมเนาะ บ้านผมเอิ้นหอยจูบ <laughs> ได้หอยจูบมาปล่อยเด้อพี่น้องเด้อ หอยขมเห็นเป็นหน่วยงี้ดีครับพี่น้องครับ อืมบุญนะพี่น้องเอ้ย ใส่ละคือบ่เห็นนี่ดี นะครับ หน่วยงี้เลยครับผม ได้มาบ่หลายครับ ได้มาหน่อยเดียว ไปลักของเพิ่นมา <laughs> หน้าเราไปงุ้มนะครับผม หน้าเราไปเอามาแกงมาผัดนะครับ เห็นมันลูกเห็นหน่วยใหญ่นะครับตัวใหญ่ดีนะครับ ก็เลยจะมาปล่อยลงสร้าง ตัวใหญ่อีหลีเด้อพี่น้องเด้อ เอามาตู้วันนะครับผมยังพันลงเบิ่งตัวนี้ เห็นบ่เนาะ นะครับผม อันนี้มีลูกน้อยแล้วนะครับ <laughs> เอามาขังไว้นะครับผมออกลูก นะครับพี่น้องเบิ่งดีๆเด้อพี่น้องเด้อ เห็นบ่ เห็นลูกเขาบ่ครับ ลูกก็ตัวน้อยๆเกาะอยู่หลัง นะครับ ออกลูกอย่างหลายเลย นะครับผม ก็เลยว่าสิมาปล่อยลงสร้าง นะครับ บ่หลายครับผมได้น้อยเดียวเนาะ ประมาณยี่สิบกว่าตัว นะครับผม นี่ครับเขาออกลูกมานะครับลูกเขาตัวน้อยๆ นะครับพี่น้อง ตัวนี้เลยเด้พี่น้องเด้อ นะครับเบิ่งสองตัว ตัวใหญ่ๆเลยครับผม ลงมาปล่อยเบิ่งนะครับผม นี่ก็นิ้วโป้งมืออีกนะครับ ตัว โป้มืออยู่ใส่ <laughs> ก็บ่เห็นเนาะบาดนี้เนาะ นะครับผมตัวนี้อีหลีครับพี่น้องครับเบิ่ง นะครับ เอาปล่อยลงสร้าง ปล่อยลงนี่รถนะครับ ข้างๆขวไม้เขานี่แหละ ให้เขาจับอยู่แถวๆนี้นะครับผม นี่ นะครับ ปล่อยลงเลย ตัวน้อยเขา นะครับปล่อยลงรถ เพราะว่าข้างๆเสานี่ก็มี มีหลายคือกันนะครับนี่ ชุดก่อน นะครับ แต่ว่าเขาตัวบนใหญ่ เดี๋ยวเบิ่งไม้ไม้ตัวนี้นะ นะครับ มีหอยจูบคือกันนะครับผม นี่ แต่นี่มันตัวน้อยนะครับผม ตัวบนใหญ่เนาะ ก็เอาตัวใหญ่มาปล่อยเพื่อมัน จะขยายพันธุ์ นะครับ ปล่อยไว้ในชุดพุ่นแล้วครับผมชุดแรกๆเลย มันตัวน้อยนะครับผม พอดีหน้าเราไปงมมาเราได้ตัวใหญ่มา ก็เลยลองปล่อยเบิ่ง มันจะใหญ่ บ่มันจะขยายดีบ่นะครับ ปล่อยลงรถ ส่วน ส่วนในถังน้อยๆนี้ ผมจะใส่พาลี่นะครับผม เป็นพาลี่ด่างเขียวที่ เพื่อนเอาใส่ป่านะครับ เห็นหลายๆ เห็นหลายๆคนนะครับผมเพิ่นเพิ่นเลี้ยงในนั้นนะครับ อาจจะขยายได้ดีนะครับผม นะครับ โอ้ เมื่อกี้เห็นหมาอยู่ใส่นี่ดิ นะครับผมคลิปสั้นๆครับพี่น้องครับ พามาปล่อยหอย นะครับผมครับสวัสดีครับ